สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ติดตามภารกิจครับ ทีมงานเสี่ยมังกรครับ บอกว่าจะไปถอนตอไม้นะครับผม ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวก็เลยมาเก็บภาพนะครับ ที่แคทนะครับ 320 Next Gen ครับ ให้ชมกันนะครับ โอ้โห วิ่งตามหลังกันมา ไปแล้วครับ 12 ล้อนะครับ 20 ล้อ <laughs> เชือกสุดท้ายนะครับ ขนดินออกมาด้วยนะครับ เตรียมขนตามมาครับ ไปดูกันครับผม <laughs> สามช่า <laughs> โชเฟอร์โหดขนาดเลย <laughs> โชเฟอร์ไหม โหดอีหลีวะ ไม่ <laughs> โอ้ คนตลบกบ ว้าว มาถึงหน้างานแล้วครับ โอ้ ลงไปต่ำแท้เนาะลูกพี่ ทางนี้เลยบ่ เอาแว่นมาดูนะ เผื่อมีรถใครมา ได้ขยับให้เขา หาที่เอารถลงนะครับ ก็คือ ต้องเอาลงไม่เหยียบทางลาดยางนะครับ ที่ลงไม่เหยียบทางลาดยางนะครับ ที่พอจะทำได้นะครับ บางครั้งก็จำเป็นนะครับ ก็ต้องขึ้นทางลาดยาง ลงทางลาดยาง นี่ก็ นี่พยายามเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงลงทาง มารื้อตอตรงนี้ครับ ถอนตอ รถ12 ล้อในท่านี้สวยครับ ปลดนั่นก่อน โอ้ เป็นไงโชเฟอร์ คือจวดแท้
มาแล้ว รถมันเครื่องยังไงครับ
ฮะ รถเครื่องไงครับ
รถเครื่องยังพาแลนแห้งนะ
<laughs> โอ้มันมีล็อกหลายหม่องเถอะ มีล็อก หลายล็อกครับ รถมอเตอร์ไซค์ลงครับ ลงได้ โอ้แข็งจริงครับเทรลเลอร์12 ล้อคันนี้ เอาเป้าหมายหลักครับ ครับโชเฟอร์สายโหดโอ้ นี่ครับขุดตอไม้ครับ มันคงหิวจระบีแล้วลูกพี่ ดิ้นรน หางวดนะครับผมหาค่างวดนะครับรถแมคโคร ต้องลุยครับ ถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ โอ้ตอมะขามอ่ะ เจ้าของน่าจะบอกมาขุดตอออกนะครับ ตอออกถมแปลงนะครับตรงนี้ กับการงัดตอครับงานงัดตอ โอ้โห พี่โชเฟอร์บอกงัดโชว์ให้ดูครับ ที่ยักษ์ใหญ่ แคทครับ โอ้ ลกเอาลกเอาเลย ดินไม่หนืดครับ ดินไม่แข็งดินไม่แข็งครับมันก็เลยงัดง่ายนะ ช่วงนี้ก็เป็น หน้างาน ไม่ค่อยมีนะครับงานไม่ค่อยมี ใครมีอะไรพอทำแล้วมันได้เงินก็ทำไปนะครับ พอได้งวดรถงวดล่าครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าไม่ได้ครบงวดรถก็ให้มันทุเลาเบาบางนะครับ ใครไม่มีจริงๆก็ต้องได้จอดนะครับ ต้องได้จอด ส่วนมากนะครับชาวรถขุดรถแมคโครเราจะรู้นะครับรู้จักว่า เวลาหน้าฝนมาจะไม่มีงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนจะเป็นหน้าฝนเนี่ยช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะหาตุนไว้แล้วแหละ หาตุนไว้ครับ ทุกทีมงานนะครับหาตุน เอาไว้นะครับ ตุนไว้สำหรับ เหมือนกับหมีขั้วโลกครับ เหมือนกับ สัตว์หมีครับมันจะกักตุนอาหารมันนะครับ ไว้สำหรับหน้าฤดูหิมะนะครับ เสริมไขมันนะครับ <laughs> เสริมไขมันกักตุนไขมันไว้นะครับเพื่อเอาไปใส่พลังงาน สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย พอเวลาหน้าหนาวมามันก็เอา ไขมันนั้นนะครับมา ทำเป็นให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมดูสารคดีมา เช่นเดียวกันนะครับกับชาวรถขุดเรา เวลาหน้าแล้งนะครับ ก็เร่งรีบขนขวายนะครับทำงานไปนะครับ เห็นว่าเพิ่นได้ค่าแรงหลายๆเพิ่นได้สูงๆนะครับ ได้เฮ็ดงานหม้องหั้นได้หลายๆนะครับ มันบ่แม่นว่ามีเฮ็ดตลอดปีนะครับ มันก็จั่งซี้แหละ ได้หน้าแล้งได้มาเยอะๆก็กักตุนเอาไว้นะครับ เวลาหน้าฝนมานะครับ ก็ได้เอาตัวนั้นนะครับมา ส่งงวดนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ระยะ ตีไป 4 เดือนนะครับ ผมตีไป 4 เดือน บางคนก็โชคดีก็มีงานทำในหน้าฝนเรื่อยนะครับ พอได้ขัดได้เกาได้ทำไปเรื่อยนะครับ บางคนก็ ไม่ได้กักตุนช่วงหน้า แล้งนะครับ แต่ก็หน้าฝนก็พอมีทำไปเรื่อยๆก็พอทุเลาไปกันได้นะครับ พอไปกันได้ ต้องคิดเยอะๆหน่อยครับ คนที่แบบสำหรับมือใหม่ที่จะออกรถนะครับ ที่จะออกรถ แมคโครนะครับ มือ ออกรถมือแรกนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะงวดมันเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ อย่างคันนี้ครับผม งวดเดือนละ 90,000 นะครับ 92 ครับเป็นเสียแกบอกนะครับ 92,000 บาทนะครับ ก็คือ สเต็ปของรถ แบ็คโฮที่ราคาสูงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นราคาท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปสูงสุดนะครับ ของแคทเทอร์พิล่า รวมๆแล้วก็เกือบ 5 ล้านครับตัวนี้ เกือบ 5 ล้านหรือไม่ก็ 5 ล้านนั่นแหละครับ สำหรับรถจีนก็ราคาก็จะถูกลงหน่อยนะครับ งวดก็จะตกอยู่ราวๆ 60,000 กว่าบาทนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีเงินสด ราคา 4-5 ล้านเนี่ยไปซื้อสดนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ซื้อเงินสดนะครับรถแมคโครเนี่ย เพราะว่าซื้อสดในราคา เงินสดมันก็ราคา เกินกันไม่เยอะนะครับ กับเงินผ่อนนะครับ เกินกันไม่เยอะ บางค่ายราคาเท่ากันเลยครับผม บางโปรโมชั่นนะครับ สดกับผ่อนราคาเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อเงินสดนี่ก็คือ โอ้โห เรียกว่า หายากครับ ต้องเป็นคนที่มีเงินจริงๆนะครับมีเงินไม่อยากยุ่งยากจริงๆนะครับ คนมีเงินเหรอคนมีเงินนะครับแต่ว่าก็ยังต้องซื้อเงินผ่อนนะครับเพราะว่าเงินที่ ส่วนที่จะเอาไป ซื้อสดนะครับเงินก้อนนะครับเราเอามาหมุนได้นะครับ เอาหมุนทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ เอามาหมุนทำประโยชน์อย่างอื่นเอามา ลงทุนในเรื่องอื่นนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นกำไร เพิ่มนะครับ มากกว่าที่เราจะไปซื้อ เจ้ารถเงินสดมานะครับ โอ้ แรงจริงๆครับ ทำงานเร็วครับแคทเนี่ย งานออกเร็ว ใหญ่ครับ ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ก้อยก้ายนะไม่ใช่ใหญ่ ใหญ่บ่ถือทหารว่าแม่นจังซั่นครับ ใหญ่แล้วเร็วด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับพาดู พูดสู่ฟังกันนะครับมาเยี่ยมเสี่ยมังกรครับวันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศการทำงานของทีมงาน มังกรภูผาเหล็กนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับกับ Caterpillar 320 Next Gen ครับคันนี้ครับ มีอยู่2คันนะครับ ดูซานไปไหนไม่รู้ครับผม ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ